โอเคเลยนะครับหากท่านผู้ชมนะครับกำลังมองหาร้านเติม Robux ระบบ id-pass นะครับผมแนะนำร้าน Dogbux เลยนะครับท่านผู้ชมนี่เลยนะครับผมทุกคนอ่าเติมระบบ id-pass rate เจ็ดเลยนะครับผมขั้นตอนก็ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะครับเพียงแค่สามขั้นตอนนะครับผมทักเพจโอนเงินและรอรับสินค้าได้เลยนะครับท่านผู้ชมเอออย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ โอเคนะครับผมผมมีร้านมาแนะนำนะครับนั่นคือร้าน Heart King เลยนะครับผมทุกคนร้านนี้นะครับบริการรับหาดาวในแบบ Blox Fruits นะครับและยังมีทำผลตื่นด้วยนะครับผมและยังมีแบบฟาร์ม mastery อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับทุกคนก็บอกเลยว่าอืมก็คุ้มนะครับทุกคนก็แบบเป็นร้านเปิดใหม่ด้วยนะครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม โอเคเลยนะครับผมทุกท่านนี้ครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กับผมเช่นเคยเลยนะครับผมทุกคนเทพเจ้าโนหนึ่งแห่งวงการ Roblox นะครับ ไม่ไหวเลยวะก็วันนี้นะครับทุกคนเราจะทำการมาเปลี่ยนเกมเล่นนั่นเองนะครับเกมที่ผมจะมาทำในวันนี้นะครับก็คือเกม All Star นะครับ Tower Defense นะครับเพิ่งอัปเดตมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมทุกคนผมจะมาทำการแจกโค้ดทั้งหมดในเกมนั่นเองนะครับเป็นโค้ดที่ใช้ได้นะทุกคนอ่าก็ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมนะครับว่าโค้ดใหม่ที่อัปเดตมาในวันนี้เนี่ยจะเป็นโค้ดอะไรนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันก่อนเลยนะครับผมทุกคนถ้าเกิดพร้อมกันแล้วนะครับก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม Let's go เดี๋ยวท่านผู้ชมท่านผู้ชมเคยประสบปัญหากันไหมครับว่าอยากได้ผลถาวรเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ราคาในเกมเนี่ยโคตรแพงนะท่านผู้ชมเติมไปกว่าจะไม่คุ้มนะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม Crystal Shop นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมรับกดผลถาวรเริ่มต้นเพียงสิบบาทเองนะครับผมท่านผู้ชมอ่ะมีแฟนเพจด้วยนะครับผมอย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะครับมีบริการ Blox Fruits กันด้วยท่านผู้ชมโอ้โหมีบริการรับฟาร์มนะครับโลกูนนี่ไม่ไฟติ้งก็มานะครับผมท่านผู้ชมจังหวะนี้นะครับท่านผู้ชมห้ามพลาดแล้วต้องไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชม เอาล่ะท่านผู้ชมวันนี้ผมมีร้านบริการรับกดผลมาฝากนั่นเองนะก็คือร้าน Choco Store เลยนะครับผมท่านผู้ชมบอกเลยว่าราคาร้านนี้ถูกจริงๆนะครับผมรับกดผลนะครับผมเริ่มตั้งแต่หกบาทเลยนะโอ้โหบอกเลยว่า เป็นร้านคุ้มมากนะครับผมมีบริการ game pass ต่างๆด้วยนะครับราคาถูกแล้วก็แถมยังมีระบบเติม Robux id-pass ด้วยนะครับผมจังหวะนี้ต้องไปใช้บริการกันแล้วนะครับ let's go โอเคเลยนะครับผมทุกท่านนะครับผมสำหรับโค้ดแรกเลยนะครับทุกคนโอเคแต่ก่อนอื่นนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับมาทำการกดที่ฟันเฟืองตัวนี้นะครับผมปึ๊บอ่าจากนั้นจะมีให้ enter code ตรงนี้เลยนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับทำการใส่โค้ดเลยนะครับทุกคนใส่ตามผมเลยนะครับนี่เลยนะครับผม N O C L Y P S U B นะครับโค้ดนี้นะครับทุกคนจะได้อยู่ที่ห้าสิบเพชรนะครับผมแต่อันนี้อันนี้มันเป็นโค้ดเดิมเนาะอ่าใครยังไม่ได้ใส่ก็มาใส่ได้นะครับทุกคนโค้ดนี้จะได้อยู่ห้าสิบเพชรนะครับ โค้ดต่อมาเลยนะครับผมทุกคนคือโค้ดนี่เลยนะครับทุกคน F R A N G F ตัวใหญ่นะครับทุกคน O S U B นะครับผมโค้ดนี้จะได้อยู่ที่ห้าสิบเพชรเช่นเคยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปโค้ดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคน โค้ดต่อมานะครับผมทุกคนนะครับก็คือโค้ดเออเอา ใส่ปั๊บได้เลยนะครับหนึ่งร้อย gem นะครับตาตามนี้นะครับทุกคนคือโค้ดนี้เลยนะครับผม sub to infer nasu nasu ใช่ไหม sub to infer nasu นะครับ H พิมพ์ใหญ่นะครับ U B T พิมพ์ใหญ่นะครับ O L L N นะครับผม F E R N A S U นะครับโค้ดนี้จะได้อยู่ที่หนึ่งร้อย gem เลยนะครับทุกคนเหมือนที่ผมได้มาเมื่อกี้นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปโค้ดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม โค้ดต่อมาเลยนะครับผมทุกคนคือโค้ดนี้เลยนะครับทุกคน sub to อะไรเนี่ย N A นะครับ N A V Y X Flame นะครับ F L A M E นะครับผมทุกคนโค้ดนี้จะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยเพชรเลยนะครับทุกคนอ่าก็โค้ดนี้ผมเพิ่งใส่ไปเนาะเมื่อกี้โอเค เดี๋ยวเรามาดูโค้ดใหม่กันเลยดีกว่านะครับโค้ดใหม่สำหรับอัปเดตเนี่ยนะครับอัปเดตโดฟาเนี่ยนะครับทุกคนก็คือโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนนี่ ปึ๊บอ่าได้แล้วสามร้อยเพชรเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับนี่นะครับผมได้สามร้อยเพชรนี่ครับ December Fun สองพันยี่สิบนะครับโค้ดนี้นะครับทุกคนได้มาสามร้อยเพชรเลยนะท่านผู้ชม ก็โอเคโค้ดที่ใช้ได้แล้วก็ทั้งหมดในเกมที่ยังใช้ได้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคนความจริงมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่มันใช้ไม่ได้แล้วเนาะมันหมดอายุไปแล้วนะครับผมทุกคนก็สำหรับใครเอาตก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  <laughs> ก็สำหรับใครที่ชอบใจนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมโอเคนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มก่อนดีกว่านะครับก่อนที่เราจะปิดคลิปกันเนี่ยคือตอนนี้นะครับมันได้อัปเดตมานะครับคือตัวใหม่นะครับคือเมลิโอดัสตัวนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการให้ท่านผู้ชมดูนะครับทุกคนเดี๋ยวคือยังโอ้โหเสียดายเพชรนะแต่ผมจะทำการสุ่มให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองนะครับมันจะมีตัวเมลิโอดัสแล้วก็ตัวคิงมานะครับตัวใหม่มานะครับสามตัวนะครับทุกคน มาทำการสุ่มเลยดีกว่าละกัน ฉันแค่ต้องการ ผมไม่มีสูตรเลยนะกดสุ่มเลย อุ๊ย กระเป๋าเต็มไหมหรอ กระเป๋าเต็มครับน้อง อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ชึบ อ่า ไหนนะไหนนะ โอเค ตอนนี้ย่อยกระเป๋าเรียบร้อยมาเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันเลยดีกว่าทุกคน นี่เลยนะครับ summon สิบคูณสิบไปเอาวะเอาวะ ตัวแรกไม่ได้ว่ะตัวแรกไม่ได้ว่ะตัวที่สอง เรียบร้อยนะครับโอเคมาเมลิโอดัสมาแล้วนะครับผมสำหรับตัวใหม่นะครับก็ออกแล้วก็โอเคเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวแยกให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองนะครับผมทุกคนเอาได้ซ้ำมาอีกแล้วโอ้โห ดูหน่อยสิดูหน่อยสิ เอาว่าเอาว่ามามาอย่างน้อยเราได้แล้วนะครับทุกคนตัวอื่นผมไม่สนแล้วสี่ร้อยห้าสิบเพชรหมดไปอย่างไวนี่ เออนะครับผมถ้าเสียงเบาๆเบาๆดังๆหน่อยก็ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคน มามา ตัวสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม ไป มาเราคุ้มแล้วเราคุ้มแล้วท่านผู้ชมเราได้แล้วเมลิโอดัสเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวในคลิปต่อไปเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมทุกคน ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ก็ยังไงก็ต้องเจอกันนะครับชอบใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมทุกคนผมจะทำการขอตัวลาไปแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับผมทุกคน เฮ้ยขี้เกียจฟาร์มแล้วอ่ะเพิ่งเวลหนึ่งเองอ่ะงั้นผมขอแนะนำร้านบริการรับฟาร์มเลยนะครับผม GODJI shop นะครับผมทุกคนบริการรับฟาร์มตั้งแต่มา Blox Fruits นะครับผมชิโนบิไลฟ์ทูและยังมีโลกูนด้วยนะครับผมแถมยังมีระบบเติมเกม id-pass ด้วยนะครับผมอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับทุกคน